สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพุธที่ เก้า เมษายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับแอสตันวิลล่าบาร์เซโลนากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เช็คครับคู่ระหว่างยาโบเนกกับบานิกออสตาวาและสปาร์ตาปรากกับเทปลิเซ่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างออกฟอร์ดกับควีนส์ปาร์คส่วนซีซิตี้กับพีมัตและโคเวนทรีซิตี้กับพอร์ตสมัธก่อนจะปิดท้ายที่เกมเอลิเตเซเรียนอร์เวย์คู่ระหว่างเฟรดริกสตัดกับวาเลลินกาและนี่คือทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพนะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับบทวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้เริ่มกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกเวลาตีสองเกมคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับแอสตันวิลล่าด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อลูกควบลูกครึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะอองเช่ หนึ่งศูนย์ ชนะดันแกรก สี่สอง ชนะแซงเอเตียง หกหนึ่ง ชนะมักเซ สามหนึ่ง และชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ปีเอสเชเพิ่งคว้าแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลนี้หลังเฉือนอองเช่ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบที่แล้วเอาชนะลิเวอร์พูลมีลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสมัยที่สี่จากหกฤดูกาลหลังสุดสภาพทีมยังขาดอาร์นาวเตนัสผู้รักษาประตูมือสามและอีคังอินมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมชาวเกาหลีใต้นอกนั้นกัปตันทีมมากินโยเซนเตอร์บราซิลติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าหลุยเอนริเก้กุนซือชาวสเปนเตรียมกลับมาจัดชุดเก่งอีกครั้งหลังโรเตชั่นหลายตำแหน่งเมื่อกลางสัปดาห์นูโนเมนเดสแบ็กซ้ายรูเบนเนเวสกองกลางและอุสมานเดมเบเล่กับบาเล่บาโคล่าสองแนวรุกดูในข่ายออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนแนวรับเบลราโดเตรียมยืนแทนกัปตันทีมโดยจะจับคู่กับวิลเลียมป่าโช ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะรวดทั้ง ห้า นัด โดยชนะฟอเรสต์ สองหนึ่ง ชนะไบรตัน สามศูนย์ ชนะเบรตัน สามศูนย์ ชนะคลับบรูซ สามศูนย์ และชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ สิงห์ผยองร้อนแรงในทุกรายการชนะรวดเจ็ดเกมติดต่อกันใน เอฟ เอ คัพเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ส่วนในลีกเวลานี้อยู่อันดับที่ หก ห่างท็อปโฟร์แค่แต้มเดียว และเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลแรกที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน สภาพทีมจะขาดลอตบัคลีย์กองกลางที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บน่อง ขณะที่เลออนไบลี่ปีกตัวจี๊ดมีอาการบาดเจ็บรบกวนต้องเช็คความฟิตกุนซืออูไนเอมิรีเตรียมจัดชุดแกร่งลงสนามโอลีวัตกินพร้อมออกสตาร์ทแนวรุกหลากหลายมาคัสแรดฟอร์ดเป็นตัวสำรองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นัดนี้พร้อมแย่งตำแหน่งตัวจริงกับมาโกอาเซนซิโอ ดอนนี่มาเลนและมอร์แกนโรเจอร์ ขณะที่แดนกลางจอห์นแม็กกินมีลุ้นสอดแทรกแทนที่ยูริเตเลมันหรืออามาดูโอนาดาคนใดก็คนหนึ่ง ทัศนะทั้งสองทีมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและความมั่นใจเต็มเปี่ยมทั้งคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์รวมถึงการพักตัวหลักบางรายพร้อมเต็มสูบสำหรับเกมนี้ อย่างไรก็ดีวิลล่าก็เป็นบ่อนเที่ยวถนัดตั้งเกมรับและโต้กลับ แนวรุกจัดจ้านไม่แพ้ใครดูแล้วสูสีวิลล่ามีโอกาสบุกมายันเสมอกลับบ้านไปฟันธงรองแอสตันวิลล่าเจ้าในเกมนี้ หนึ่งหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับแอสตันวิลล่าเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกเวลาตีสองเกมระหว่างบาร์เซโลนาพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสามเกมหลังสุดนะครับเป็นบาร์เซโลนาที่ชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะสี่เสมอหนึ่งโดยเสมอเรอัลเบติส หนึ่งหนึ่ง ชนะแอตเลติโกมาดริด หนึ่งศูนย์ ชนะจิโรนา สี่หนึ่ง ชนะโอซาซูน่า สามศูนย์ ชนะแอตเลติโกมาดริด สี่สอง เจ้าบุญพุ่มยังอยู่บนเส้นทางลุ้นสามแชมป์ที่เหลือในฤดูกาลนี้โดยเข้าชิงโกปาเดเรกับเรอัลมาดริดส่วนในลีกนำจ่าฝูงสี่แต้มขณะที่ในแชมเปี้ยนส์ลีกลุ้นเข้ารอบรองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า สภาพทีมในเกมนี้จะขาดแดนนี่เอลโมที่เจ็บโคนขาหนีบคาดว่าจะกลับมาได้ในเกมลีกปลายสัปดาห์นี้แต่นัดนี้จะลงเล่นไม่ได้นะครับเช่นเดียวกันกับมาร์กกาซาโดมาร์คเบนาวและมาร์คอังเดแทสแตเกนแต่ทีมก็จะได้อันเดสคริสเตนเซนหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วในเกมล่าสุดฮันซี่ฟลิกกุนซือชาวเยอรมันเตรียมจัดชุดใหญ่ราฟินญาคืนตัวจริงนัดแรกตั้งแต่กลับจากทีมชาติโดยจะผนึกกำลังร่วมกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และรามินยามานโดยมีเฟรานตอเรสพร้อมสอดแทรกส่วนตำแหน่งหมายเลขสิบอาจจะเป็นหน้าที่ของกาบี้ที่ทำประตูในเกมล่าสุดลงเล่นต่อเนื่องฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะสามแพ้สองโดยชนะฟรายบวก สี่หนึ่ง ชนะไมล์ สามหนึ่ง แพ้แอร์เบไลซิก ศูนย์สอง ชนะลิว ส สองหนึ่ง และแพ้เอาส์บวก ศูนย์หนึ่ง เสือเหลืองรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ หลังบุกเช่นลิวถึงแดนน้ำหอม สองหนึ่ง ในรอบที่ผ่านมา สภาพทีมเกมนี้จะขาดนิคาซิเล่ โคแคมเบล ฟิลิโปมาเน่ มาเซลสมิเซอร์ และอาซินที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือนิโก้โควักจัดทัพในระบบ สาม เซนเตอร์ในเกมล่าสุดนัดนี้ต้องมาลุ้นว่าจะยึดสูตรนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ตามจุดหนึ่งที่ต้องปรับทีมแน่ๆก็คือหน้าเป้าไซโอกิราซี่ดาวเตะกินีที่ทำสิบประตูในถ้วยนี้ได้พักมาเต็มๆพร้อมออกสตาร์ทขณะที่จิมมี่กิตเทนและเฟริกมาซามีลุ้นแย่งตัวจริง ทัศนะคู่นี้เจอกันมาในรอบลีกเฟสซึ่งบาซ่าบุกชนะ สามสอง เกมนี้พร้อมเลยตั้งแต่ต้นโดยสไตล์บอลเดินหน้าบุกโดยธรรมชาติอาวุธแพรวๆขณะที่ดอร์ทมุนด์จะเน้นเกมรับเหนียวแน่นเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามหลังบ้านยังไม่น่าไว้ใจค่อนข้างรั่วดูแล้วบาซ่าลุ้นกดขาดสองเม็ดได้ฟันธงต่อบาร์เซโลนากดขาด สามหนึ่ง ครับคู่ที่สามเป็นเกมเช็คคัพรอบแปดทีมสุดท้ายเวลา สามทุ่มครึ่งเกมระหว่างยาโบเนกพบกับบานิกออสตาวาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอบานิกออสตาวาผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของยาโบเนกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งโดยเสมอซิกมาโอโลมุส ศูนย์ศูนย์ แพ้สลาเวียปาร์ค ศูนย์สาม ชนะไฮเด็กคาโลเว่ สองหนึ่ง เสมอสโลวาลิบอเลส ศูนย์ศูนย์ เสมอฮาเดกคาโลเว่ หนึ่งหนึ่ง ยาโบเนกทีมอันดับห้าในลีกของเช็กช่วงหลังฟอร์มฝืดห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเสมอไปสามนัดโดยที่เหลือชนะและแพ้อย่างละนัดกุนซือลูโบโฮเซอร์ไม่มีปัญหาในการจัดทีมคาดว่าจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หน้าเป้าจะวางลามีนยาโอลงล่าตาข่ายฟอร์มห้านัดหลังสุดของบานิกออสตาวาชนะสี่เสมอหนึ่งโดยเสมอสปาร์ตาปราก หนึ่งหนึ่งชนะพาดูบิเซ่ ห้าสอง ชนะวิตเตอเรียพินเซน หนึ่งศูนย์ ชนะมาดาโบเลสลาฟ สองหนึ่ง และชนะพาดูบิเซ่ สองศูนย์ บานิกออสตาวาเพิ่งเสมอกับสปาร์ตาปราก หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดหยุดผลงานชนะรวดหกเกมก่อนหน้านั้นรวมทุกรายการในลีกอยู่รองจ่าฝูงก็จริงแต่แต้มห่างถึง สิบสี่ คะแนนโอกาสลุ้นแชมป์ริบหรี่กุนซือพาเวลฮาปานเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สามหนึ่งสี่สอง คู่หน้าจะวางมาซินกับเอริกแพคอปลงเล่นด้วยกันแดนกลางมีเอเวตอนแข้งบราซิเลียนคอยขับเคลื่อนทัศนะคู่นี้ฟอร์มเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ยาโบเนกได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มไม่เฉียบคมระยะหลังปิดเกมไม่ได้ขณะที่บานิกออสตาวาเพิ่งเจ้ามาในเกมล่าสุดแต่โดยรวมยังแข็งแกร่งน่าบุกมาเสมอได้เป็นอย่างน้อยแต่เรทแบบนี้และให้เชียร์ทีมเยือนที่ฟอร์มเฉียบคมมากกว่าฟันธงบานิกออสตาวาเฉือน สองหนึ่ง คู่ที่สี่นะครับเกมเช็คคัพรอบแปดทีมสุดท้ายอีกหนึ่งคู่ในเวลาเที่ยงคืนครับเกมระหว่างสปาร์ตาปรากพบกับเทบลิเซ่โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สปาร์ตาปรากต่อลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นสปาร์ตาปรากที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของสปาร์ตาปรากชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเสมอบานิกออสตาวา หนึ่งหนึ่ง แพ้วิตเตอเรียพินเซน สองสี่ แพ้สโลวานลิบอเลส ศูนย์หนึ่ง ชนะสลาเวียปาร์ค สองศูนย์ และชนะซิกมาโอโรมุส ส สองหนึ่ง สปาร์ตาปรากยักษ์ใหญ่ของลีกเช็คไม่ชนะใน สาม เกมลีกหลังสุด โดยได้แค่แต้มเดียวและอยู่อันดับที่ สี่ ในลีกสูงสุดลาสไฟกุนซือชาวเดนมาร์กไม่มีปัญหาในการจัดทีมสำหรับเกมนี้ เตรียมจัดทัพด้วยระบบ สาม สี่ สาม หน้าเป้าจะเป็นแยนฮุซ่า โดยมีเอลมาน คลาสนิกกี้กับลูก้า ฮาลัสลิน เป็นตัวปั้นเกมขนาบข้าง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเทปลิเซ่ชนะ สาม เสมอ สอง โดยเสมอโบฮีเมียน หนึ่งหนึ่ง ชนะสโลวาโก หนึ่งศูนย์ ชนะฮูซิน สองหนึ่ง เสมอดุกลาปาร์ค หนึ่งหนึ่ง และชนะผ่านดูบิเซ่ สองศูนย์ เทปลิเซ่ทีมจากลีกรองไม่แพ้ใครใน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการโดยชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัด ในทิปสปอร์ตลีกานำจ่าฝูง สภาพทีมมีปัญหาเพิ่มล่าสุดมาเสียเดนิสฮานลินสกี้กับดาลีบอลเวเชกาที่บาดเจ็บทั้งคู่ทำให้ชิเดนโกเฟอร์ตาล่าต้องปรับทัพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ภายใต้หมาก ห้า สาม สอง หน้าเป้าจะเป็นอับดัลลา จีโนกับลานิสลาฟ เคซี่ลงล่าตาข่ายด้วยกัน ทัศนะสปาร์ตาปรากฟอร์มอาจจะสะดุดไปบ้าง แต่คุณภาพเหนือกว่าเยอะแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในเกมนี้ ขณะที่เก่งเล็กเทปริเซ่จ่าฝูงลีกล่าง ผลงานดีก็จริงแต่มาเยือนในสภาพที่ไม่ฟูลทีม ดูแล้วต้านไม่อยู่ลุ้นสปาร์ตาปรากกระทุ้งขาด สอง เม็ดฟันธงต่อสปาร์ตาปรากย้ำใหญ่ สามหนึ่ง คู่ที่ ห้า นะครับเป็นเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างออกฟอร์ดพบกับควีนส์ปาร์คโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอออกฟอร์ดผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นควีนส์ปาร์คที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้งส่วนออกฟอร์ดเอาชนะไปได้ สอง ครั้ง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของออกฟอร์ดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ แพ้มิดเดิลสโบรหนึ่งสอง ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ แพ้ฮัลซิตี้ หนึ่งสอง และเสมอนอริชซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ออกฟอร์ดชนะสองจากสามเกมลีกหลังสุดซึ่งเป็น สอง เกมหลังสุดในบ้านอยู่อันดับที่ สิบแปด เหนือโซนตกชั้น สี่ คะแนน สภาพทีมยังคงไร้แม็กโวแมนรวมถึงต้องเช็คความฟิตของ สามกองหลังเอเลียสมัว โจเบนเนตและเกตเกรดขณะที่แมทธิวฟิลิปเจ็บจากเกมกับโบโรนัดนี้ต้องเช็คความฟิตข่าวดีของทีมก็คือเคเมรอน บรานาแกน และไอดิสเอลมูซินีมีลุ้นขึ้นตัวจริงหลังหายเจ็บและป่วยตามลำดับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของควีนส์ปาร์คเสมอ สอง แพ้ สาม โดยเสมอคาร์ดิฟซิตี้ ศูนย์ศูนย์ แพ้สต็อกซิตี้ หนึ่งสาม เสมอลีดยูไนเต็ด สองสอง แพ้มิดเดิลสโบร หนึ่งสอง และแพ้เวสต์บรอมวิช ศูนย์หนึ่ง ทหารเสือราชินีได้แค่สองแต้มจากเจ็ดเกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่ สิบหก ห้ามโซนตกชั้น ห้า คะแนน สภาพทีมจะขาดเอเลียสแชร์ที่บาดเจ็บต้องพักอย่างน้อย สี่ สัปดาห์จากเกมกับโบโรเมื่อกลางเดือนก่อนรวมถึงแซน เซล่า แซมฟิลและเจ็คคลาร์กซันเตอร์แต่ก็จะได้โคกิซาอิโตะพ้นโทษแบนกลับมาทางด้านของรายานคอลลี่และสตีฟคุกต้องเช็คความฟิตทั้งคู่แต่มีลุ้นคัมแบ็กทัศนะคู่นี้ห่างกันแค่คะแนนเดียวและต้องลุ้นหนีตกชั้นออกฟอร์ดยูไนเต็ดมีลูกฮึดชนะมาในสองเกมหลังสุดในบ้านแบบไม่เสียประตูขณะที่ควีนส์ปาร์คยังไม่ฟื้นตัวดีค่อนข้างแพ้ง่ายแต่อย่างไรก็ตามดูแล้วควีนส์ปาร์คน่าจะเบียดเอาชนะได้ฟันธงควีนส์ปาร์คเฮ สองหนึ่ง คู่ที่หกนะครับเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างสวอนซีซิตี้กับพลีมัธโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สวอนซีซิตี้ต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นสวอนซีซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งพีมัธเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของสวอนซีซิตี้ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่งศูนย์ เสมอลีดยูไนเต็ด สองสอง แพ้เบอร์ลี่ ศูนย์สอง แพ้วัตฟอร์ด ศูนย์หนึ่ง และชนะมิดเดิลสโบร หนึ่งศูนย์ หงขาวสถานการณ์ดีขึ้นหลังเก็บสี่แต้มจากสองเกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่สิบห้าห่างโซนตกชั้นเจ็ดคะแนนครับสภาพทีมจะขาดคริสเตียนพีเดอร์เซนที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังส่วนเจฟุตดอนกองกลางต้องลุ้นเช็คความฟิตด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่ารบกวนแซนวิพอตนิกมีโอกาสออกสตาร์ทเช่นเดียวกันกับอึมซีซุงดาวเตะเกาหลีใต้ฮีโร่ในเกมล่าสุดฟอร์มห้านัดหลังสุดของพีมัตชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะนอริชซิตี้ สองหนึ่ง เสมอวัตฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ สองสาม ชนะพอร์ตสมัธ สองหนึ่ง และแพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ศูนย์สาม พีมัตที่สร้างชื่อสนั่นใน เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้อยู่บนของลีกอีกครั้งแม้ล่าสุดจะชนะนอริชซิตี้ สองหนึ่ง สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบด้วยมักซิม ฮาโรวีลอฟและเบรเดน กัลโลเวพักยาวจนจบฤดูกาลขณะที่อดีตกองหลังอาร์เซนอลคูริโอเปียกวยซูเอโลเจ็บซี่โครงคาดว่าไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้ส่วนมูฮัมเหม็ดติยานี่ต้องเช็คความฟิตทัศนะสวอนซีซิตี้ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆเรียกความมั่นใจอีกทั้งยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์สำหรับเกมนี้ขณะที่พีมันสู้ตายระยะหลังแพ้ยากอย่างไรก็ตามด้วยปัญหาตัวเจ็บหลายรายมีสิทธิ์ยุบและโดนกดขาดสองเม็ดฟันธงต่อสวอนซีซิตี้คมกริบ สองศูนย์ คู่ที่เจ็ดนะครับเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตีสองเกมระหว่างโคเวนทรีซิตี้กับพอร์ตสมัธด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โคเวนทรีซิตี้ต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมละสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคเวนทรีซิตี้ชนะสองแพ้สามโดยแพ้เบอร์ลี่ หนึ่งสอง แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งสาม ชนะซันเดอร์แลนด์ สามศูนย์ แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ ศูนย์สอง และชนะสโต๊กซิตี้ สามสอง ช้างกระทืบโลงกำลังเป๋แพ้สามจากสี่เกมลีกหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดห่างไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นหนึ่งคะแนนสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเยอะไม่ว่าจะเป็นโอลิเวอร์โดวินนายทวารที่เจ็บหัวเข่าคาดว่าจะพักยาวจนจบฤดูกาลนี้ทำให้แบดลี่คอลินและเบนวิลสันต้องแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกันแต่ข่าวดีก็คือแจ็คโรโดนี่หายเจ็บหัวไหล่กลับมาอย่างไรก็ตามกุนซือแฟรงค์แรมพาร์ดยังคงปราศจากเบดอนโทมัสอาซานเต้แนวรุกเนื้อหอมที่เจ็บโคนขาหนีบฟอร์มห้านัดหลังสุดของพอร์ตสมัธชนะสองแพ้สามโดยแพ้มิวอล หนึ่งสอง ชนะแบล็กเบิร์น หนึ่งศูนย์ แพ้เบรตัน หนึ่งสอง แพ้พีมัต หนึ่งสอง และชนะลีดยูไนเต็ด หนึ่ง ศูนย์ ปอมเปียฟอร์มไม่ดีแพ้สามจากสี่เกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ห่างพื้นที่ตกชั้น สี่ คะแนน สภาพทีมขาดผู้เล่นหลายราย ไม่ว่าจะเป็นเฮเดนแมทชิล อีบานโบวัก จาคอบฟาเรล แพดดี้เลน และคัลลัมลัง ที่พักยาวจนจบฤดูกาล คูซินี่เยนกี้กองหน้าชาวออสเตรเลีย กลับมาอยู่ในข่ายลงสนามหลังหายเจ็บเล็กน้อยจากโปรแกรมทีมชาติ ส่วนคอนเนอร์ ซับนิวซี่ และร็อบแอตกินสันใกล้กลับมาฟิตแล้ว ทัศนะทั้งสองทีมผลงานไม่ดีในช่วงหลังอย่างไรก็ตามโคเวนทรีซิตี้ยังดูดีกว่าในฐานะเจ้าบ้านครับ นัดนี้จัดเต็มแน่นอนขณะที่พอร์ตสมัตก็พร้อมสู้ตายเพื่อหนีตกชั้นแต่นอกบ้านไม่น่าไว้ใจ ดูแล้วช้างกระทืบลงกระหน่ำสองเม็ดสบายใจกว่าฟันธงต่อโคเวนทรีซิตี้ขยี้ สองศูนย์ ปิดท้ายด้วยเกมเอลิเตเซเรียโนเวย์ในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างเฟรดิกสตัดพบกับวาเลเลนกาผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นวาเลเลนกาที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง ส่วนเฟรดิกสตัดเอาชนะไปได้ สอง ครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของเฟรดิกสตัดชนะ สอง แพ้ สาม โดยแพ้โรเซนบอร์ก ศูนย์หนึ่ง ชนะบราน สามศูนย์ ชนะลิวสตอม หนึ่งศูนย์ แพ้สตอมกอเซต หนึ่งสอง และแพ้ เค เอฟ ยู เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เฟรดิกสตัดอยู่อันดับที่ หก ฤดูกาลที่แล้วเก็บ สาม แต้มจาก สอง นัดแรกในฤดูกาลนี้เกมล่าสุดพ่ายโรเซนบอร์ก ศูนย์หนึ่ง กุนซืออาเดียนฮาเกมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมคาดว่าจะจัดชุดเดิมลงสนามภายใต้หมาก ห้าสามสอง โดยจะส่งเอมิลโคเทนกับเอนริกสคอโบลงล่าตะข่ายด้วยกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของวาเลเลนกาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยชนะไวกิ้ง สามหนึ่ง แพ้บราน หนึ่งสอง แพ้ทรอมโซ หนึ่งสี่ แพ้สตอมกอเซต ศูนย์หนึ่ง และเสมอ เอฟ เอส หนึ่งหนึ่ง วาเลเลนกาที่เลื่อนชั้นมาจากดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงหลังชนะไวกิ้งขาดลอย สามหนึ่ง ในเกมล่าสุดนายใหญ่เกียร์เบคเคไม่มีปัญหาในการจัดทัพคาดว่าจะจัดชุดเดิมลงสนามภายใต้มา สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นมูอัมเมอร์บรายานัสขณะที่เฮริกเบียดาวที่ทำสองประตูในเกมแรกก็พร้อมเป็นทีเด็ดทัศนะเทียบเกรดฟุตบอลกันแล้วเฟรดิกสตัดยังดูเหนือกว่าแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมล่าสุดเพิ่งแพ้มาเกมนี้พร้อมจัดหนักวาเลเลนกาเก่งเล็กมาเยือนด้วยความมั่นใจแต่นอกบ้านยังต้องพิสูจน์ตัวเองดูแล้วน่าเชียร์เฟรดิกสตัดมากกว่าฟันธงเฟรดิกสตัดเข้าป้าย สองหนึ่ง และนี่คือทีเด็ด สาม สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพุธที่ เก้า เมษายนครับใส่เลยแอสตันวิลล่าบาร์เซโลนาบานิกออสตาวาสปาร์ตาปรากควีนส์ปาร์คส่วนซีซิตี้โคนที่ซิตี้เฟรดิกสตัดมั่นใจเข้าวินทุกแบบแน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับแอสตันวิลล่าเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุย แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน ก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม แอท สามสาม up กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม up นะครับ หรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ